สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะ พาท่านผู้ชมมา ทำขนมข้าวแต๋นนะคะ อันนี้เป็นข้าวแต๋นนมสดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ข้าวแต๋นนมสดข้าวแต๋น น้ำแตงโมเลยค่ะ ส่วนประกอบที่เราจะนำมาทำนะคะ มีน้ำตาล นะคะน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บได้หมดเลยค่ะ น้ำมันก็ต้องเป็นน้ำมันที่สำหรับทอดโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นน้ำมันธรรมดามันจะหืน อันนี้ก็กล่อง เอามาใส่ ค่ะ เดี๋ยวตั้งกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบน้ำมันดูก่อนนะคะ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาแพ็คใส่กล่องนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเรากรอกเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราทำแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แบบไม่ราดน้ำตาล อันนี้เป็นข้าวแต๋นนมสด อร่อยมากเลยค่ะ รับประกันความอร่อยได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการส่งค่ะ สำหรับวันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ